สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่าน เอฟ ซี ครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายนนะครับ ตำลาวคัดมาให้แล้วนะครับ เอฟ ซี ครับคัดมาให้แล้วครับ ตามสูตรที่ผมทำตามสูตรที่ผมมี ก็คือได้ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ เอฟ ซี ครับ เป็นสูตรเทียบครับได้ ศูนย์ กับ หนึ่ง ครับ เอฟ ซี ท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปัน ให้เพื่อนๆดูด้วยครับ แชร์แบ่งปันด้วยครับขอบคุณมากครับเขาจะได้เห็นก่อนออกครับ แชร์ไปให้เขาเห็นก่อนออกครับ เอฟ ซี ครับ เขาจะได้ไม่มาว่าผมแม่นหลังออกครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณมากครับท่านที่รับชมขอบคุณมากครับท่านที่แชร์คลิปนี้ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ครับ ผมจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วครับตามใบนี้เลยครับ เอฟ ซี ครับ ศูนย์กับหนึ่ง ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้ท่านจะนำศูนย์ไปจับคู่กับอะไรก็ได้นะครับ หรือท่านจะนำหนึ่งไปจับคู่กับอะไรก็ได้นะครับในรูปแบบของท่านนะ ส่วนผมจับคู่ให้ท่านแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ ถ้าท่านชอบท่านก็ ค่อยๆรับประทานครับถ้าท่านไม่ชอบ ท่านไม่ต้องรับประทานครับ เอฟ ซี ครับ ท่านจะดูคลิปเฉยๆก็ได้ครับดูธรรมชาติ ดูผลหมากรากไม้ที่ผมถ่ายทำให้ดูครับ เอฟ ซี ครับ เมื่อวันพุธ แตกสาม มาวันศุกร์ ไม่มาสักตัว ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยท่านด้วยครับ วันพุธแตกสามวันศุกร์ไม่มา แล้ววันศุกร์ ออกใบของวันพุธหมดทุกตัวอีกเหมือนเดิมครับ เอฟ ซี ครับ ผมนั่งเสียดายมากครับ เอฟ ซี ผมนั่งดูแล้วก็ ทำไมไม่เอาชุดนี้ให้ เอฟ ซี ผมยังนั่งเสียดายครับ มาชุดของวันพุธเฉยเลยอ่ะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปครับ เอฟ ซี ครับ เริ่มใหม่คือวันนี้สิบห้ากันยาวันจันทร์ ก็ตามใบนี้แหละครับตามใบที่ผมแบ่งปันนะครับ ขอบคุณมากครับท่านที่ที่รับชมคลิป จนจบขอบคุณมากครับท่านที่ กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปัน เอฟ ซี ครับ มะยมแดงนำโชคคนนี้ แบ่งปันแนวทางให้รับชมฟรีๆไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีห้องไม่มีกลุ่มไม่เล่นไลน์ไม่เล่น Messenger นะครับ เอฟ ซี ครับ แบ่งปันให้รับชมฟรีๆ เอฟ ซี ครับ อย่าไปหลงเชื่อหลงเข้ากลุ่มนะขอให้มีโชคครับ